การนะครับการตั้งค่า ทามเมอร์นะครับการตั้งค่า ทามเมอร์ ทามเมอร์เนี้ยมันจะมี สาม ฟังก์ชันนะครับก็คือ off auto on นะครับ auto นี่หมายถึงว่ามันจะทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้นะเห็นไหมเขี้ยวเล็กๆนะครับเวลามันก็จะหมุนไปแล้วมันก็จะทำงานอัตโนมัติตามที่เราตั้งไว้นะครับเห็นไหมตอนนี้ไฟมัน on อยู่นะครับถ้ามันหมุนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ off นะครับ เนี่ยมันก็จะ off เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่มหนึ่งนะครับอ่าทุ่มหนึ่งนะเห็นไหมตัวเลขลูกศรเนี่ยก็จะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเห็นไหมทุ่มหนึ่ง นาฬิกาตัวนี้ก็จะประมาณทุ่มหนึ่งเหลืออีกห้านาทีอย่างเงี้ยครับ เนี่ย การตั้งค่านะครับการต่อสายก็สองเส้นแรกนี้ก็เป็น Input นะครับส่วน Input ส่วนส่วนสองเส้นท้ายก็เป็น Output นะครับเอาไปต่อใช้กับโหลดนะครับตัวนี้นะครับรับโหลดสูงสุดอยู่ที่สิบห้าแอมป์นะครับตัวนี้เป็น ทามเมอร์ทำงานอัตโนมัตินะครับเวลาซื้อมานะครับอย่าลืมเสียบแบตเตอรี่สำรองนะครับถ้าไม่เสียบนะครับเวลาไฟดับ ทามเมอร์เรามันจะเพี้ยนนะครับตัวนี้ถ้าเราเสียบนะครับมันจะตัวเลี้ยง control นะครับ ทามเมอร์เราก็จะวิ่งตลอดมันจะทำให้เวลาไม่เพี้ยนนะครับตัวนี้